ตึกแห่งนี้เป็นตึกที่ดูเหมือนกับตึกร้าง ที่บรรยากาศรอบนอกเต็มไปด้วยหยักใยใยแมงมุม และเป็นตึกที่ดูเหมือนกับว่าไม่เคยมีใครอาศัยอยู่ที่นี่เลย หากมองดูแต่ภายนอกนั้น ใช่มันดูเหมือนกับว่าไม่เคยมีใครมาอาศัยอยู่ที่แห่งนี้ แต่ถ้าหากเราลองเดินเข้าไปในประตู ภาพที่เห็นที่นี่นั้นเป็นคลินิกที่ไม่มีใบอนุญาต ไม่มีใครรู้เลยว่าข้างในตรงนี้เป็นคลินิกหมอเถื่อนที่มาทำมาหากินในที่แบบนี้รวมถึงผู้คนที่อยู่ในละแวกแถวนี้ด้วย ไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่เป็นคลินิกนอกจากลูกค้า VIP หรือลูกค้าประจำที่เขารู้ๆกันอยู่แล้ว ว่าที่นี่คือคลินิกเถื่อน เด็กสาวคนนี้เธอเป็นนักเรียนม.ปลาย และเหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังนั่งรอใครสักคน และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ก็พบว่าไม่มีใครผ่านมาหรือเดินเข้ามาเลย เธอก็ได้นั่งรอต่อไปในร้านคาเฟ่หน้าโรงเรียนและเมื่อเธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นเลิกเรียนมานานพอสมควรแล้ว แต่กลับพบว่าไม่มีใครมารับเธอเลยสักคน จนเธอนั้นทนไม่ไหวจึงได้โทรไปหาคุณพ่อ
นี่คุณพ่อคะ คุณพ่อจะมารับหนูตอนไหนเหรอคะ
หมวยได้ถามคุณพ่อของเธอ เพราะที่เธอมานั่งรอที่ร้านคาเฟ่ไม่ใช่ว่าเธอนัดกับใคร แต่เป็นการนั่งรอคุณพ่อมารับนั่นเอง หมวยรอพ่อก่อนนะลูก พ่อกำลังเคลียร์งานอยู่ พ่อได้ตอบกลับเธอ เธอจึงถามกลับไปว่า
งานเหลืออีกเยอะไหมคะ ไม่งั้นหนูจะนั่งรถกลับก่อนนะ
นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เหลืออีกไม่เยอะ ช่วยรอพ่อหน่อยละกันนะ อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ คุณพ่อได้ตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว และก่อนที่คุณพ่อจะวางสาย เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า พ่อรักลูกนะ ลูกรอพ่อก่อนอีก20 นาทีนะ เป็นเด็กดีนะคะ เมื่อหมวยได้ยินดังนั้น เธอก็ได้วางสายจากคุณพ่อไป หมวยได้เดินมาที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งที่อยู่แถวๆหน้าโรงเรียน ขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ ก็ได้มียายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาและนั่งที่ข้างๆเธอ และเวลาผ่านไปได้ไม่นาน คุณยายก็ได้เอ่ยถามกับหมวยว่า นี่แม่หนูมานั่งรอรถโดยสารเหรอ หมวยได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะตอบกลับไปว่า
ใช่ค่ะ พอดีหนูจะกลับบ้าน
เมื่อคุณยายได้ยินดังนั้น เธอก็ไม่รอช้าก็ได้ถามหมวยกลับไปทันที ว่าแต่ว่าบ้านหนูอยู่แถวไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ บ้านหนูอยู่หมู่12ค่ะ หมู่บ้านโชคชัย
อ้าวงั้นเหรอ ก็ดีเลยสิ บ้านยายก็อยู่แถวนั้นพอดี งั้นรบกวนพายายไปด้วยนะ พอดียายแก่แล้วเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี
ได้เลยจ้ะยาย
เมื่อทั้งสองสนทนากันเสร็จเรียบร้อย คุณยายก็ได้นั่งเล่นมือถืออยู่สักพัก ก่อนที่รถจะผ่านมา หมวยก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าคุณยายกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ เธอจึงไม่ได้คิดอะไร จึงปล่อยไปเลยตามเลย ถึงแม้ว่าเธอเองนั้นก็แอบมองคุณยายคนนี้อยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเอะใจอะไร และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ก็ได้มีรถคันหนึ่งผ่านมาพอดี
คุณยายคะ รถมาแล้วค่ะ
หมวยเรียกยายที่นั่งข้างๆ เพราะเธอกลัวว่าคุณยายจะขึ้นรถไม่ทัน เออมาแล้วเหรอ วันนี้ทำไมรถมาช้าจังเลย ว่าแต่แม่หนู รถที่มาเป็นรถอะไรเหรอ
อ๋อ เป็นรถตู้สีเทาค่ะยาย ทำไมเหรอคะ
อ้อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกปะเราขึ้นรถกันเถอะ หมวยเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณยายนั้นเป็นแปลกๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร จึงพาคุณยายเดินขึ้นรถตู้ในทันที เมื่อหมวยได้ขึ้นรถมาแล้ว เธอก็ได้สังเกตว่าคนที่นั่งอยู่ในรถตู้นั้นเงียบสงบไม่มีการพูดจา เธอจึงเลือกไปนั่งที่เบาะด้านหลัง และเมื่อเธอและคุณยายขึ้นรถเสร็จ รถก็ได้ออกตัวไป ส่วนหมวยนั้นก็ได้แต่นั่งนิ่งๆ ไม่พูดไม่จากับใครเช่นเดียวกัน จนรถวิ่งไม่ได้สักพัก คุณยายก็ได้พูดขึ้นมาว่า จะถึงแล้วซอยด้านหน้าช่วยจอดให้ยายที คนขับรถก็ไม่พูดจาอะไร ก็ค่อยๆจอดรถตามที่คุณยายสั่ง เมื่อจะลงรถ คุณยายก็ได้เรียกคนขับรถนั้นไปส่งที่หน้าบ้านตัวเอง พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มช่วยพายายไปส่งที่บ้านที เพราะยายปวดขามาก ช่วยยายหน่อยนะ คนขับรถก็ได้ตอบกลับมาว่า ได้ได้ว่าแต่บ้านคุณยายอยู่หลังไหนครับ ผมจะได้เดินไปส่งถูก อ๋อบ้านยายอยู่ตรงนั้น ถัดจากหลังนี้ไป 3-4 หลังก็ถึงแล้ว โอเคครับไปเดี๋ยวผมเดินไปส่ง เมื่อคุณยายและคนขับรถได้เดินจากไป หมวยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับผู้คนในรถ และเมื่อเธอสังเกตดีๆ ทุกคนนั่งนิ่งๆ แต่สายตาทุกคนเหมือนกับกำลังอ้อนวอนขอให้เธอช่วย เมื่อเธอเห็นดังนั้น เธอก็ได้เตรียมตัวจะออกจากรถและวิ่งหนี แต่ทว่าคนที่นั่งข้างๆเธอก็ได้ขอให้เธอช่วย หมวยจึงได้ถามพวกเขาว่า
เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเธอทำไมถึงเป็นแบบนี้
เมื่อหมวยถามออกไป ทุกคนกลับไม่ตอบเธอเลยสักคำ หญิงสาวที่นั่งข้างๆก็ทำได้แต่ร้องไห้ และพยายามขอความช่วยเหลือจากเธอ ทางด้านของคนขับและคุณยาย ทั้งสองก็ยืนคุยกันที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่นี่นั้นมืดเป็นอย่างมาก นี่ยายเราจะเอายังไงต่อกันเนี่ย เอาจะเอายังไงล่ะในเมื่อพวกเราได้สินค้ามาครบแล้วเราก็รีบเอาสินค้าไปส่งได้แล้ว โหคุณยายผมกลัวว่าเราจะโดนจับได้นะเนี่ย เออน่าเอ็งก็รีบทำรีบเสร็จก่อนที่ยาฉีดพวกนั้นจะหมดฤทธิ์ งั้นผมขอค่าจ้างก่อนได้ไหมยายผมมีเรื่องต้องใช้ตังค์อ่ะ ได้แต่แกต้องนำสินค้าพวกนี้ไปถึงที่หมายก่อนไปรีบไป เมื่อพวกเขาทั้งสองคุยกันเสร็จแล้วก็ได้รีบไปที่รถในทันที ในขณะเดียวกันทางหมวยก็ได้พยายามพาผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากรถเพื่อที่เธอนั้นจะหนีแต่เสียดายที่คุณยายและคนขับรถได้เดินมาทันเวลาพอดีพวกเขาเดินมาจากทางด้านหลังของหมวยก่อนที่หมวยนั้นจะรู้สึกตัวตัวเองก็โดนถุงดำครอบหัวแล้วเธอก็โดนฉีดยาสลบไป เมื่อหมวยตื่นขึ้นมาเธอก็ได้นั่งอยู่บนที่โซฟาอย่างเรียบร้อยหมวยรู้สึกว่าตัวเองขยับแขนขาไม่ได้พูดก็ไม่ได้มันทำให้เธออึดอัดเป็นอย่างมากเธอนั้นพยายามที่จะขยับตัวแต่ก็ไม่เป็นผลและเธอก็อยากจะหนีก็หนีไม่ได้หมวยจึงได้แต่ทำใจและในขณะเดียวกันเพื่อนที่ได้นั่งรถมาด้วยกันก็โดนจับตัวไป ผู้หญิงที่ใส่ชุดพยาบาลก็ได้นำรถเข็นมารับเด็กสาวที่ใส่ชุดนักเรียนคนหนึ่งเด็กคนนี้ก็พยายามที่จะขัดขืนแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเธอนั้นโดนฉีดยาเข้าไปอีกเข็มเพื่อที่จะขยับไม่ได้และก็จะไม่ขัดขืนอีกด้วย พยาบาลสาวสวยคนนี้เธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของคลินิกเถื่อนเธอนั้นทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเธอจึงชินกับการทำงานแบบนี้แรกๆเธอก็ตกใจเพราะเธอยังไม่คุ้นชินแต่เมื่อชินแล้วเธอก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลย เมื่อพยาบาลได้เข็นรถเข็นมาหาคุณหมอที่ห้องคุณหมอก็ได้แนะนำว่า
จอยนำเด็กคนนี้ไปแช่ในอ่างน้ำสิ แต่คุณหมอคะ น้ำมันยังร้อนอยู่เลยนะคะ เอามันใส่ลงไปเลย มันไม่เป็นไรหรอก จะดีหรอคะคุณหมอ ถ้าเธอกลัวมันนี่ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เธอก็ไปรอฉันที่ด้านนอกกันแล้วกัน เพราะว่าฉันต้องทำงานต่อ ได้ค่ะคุณหมอ หนูขอโทษนะคะ
หลังจากที่พยาบาลเดินจากไปเด็กหญิงที่นั่งอยู่ในอ่างน้ำก็เริ่มหวาดผวากลัว หมอคนนี้เธอมีชื่อว่าหมอวิมลก่อนที่เธอจะมาทำงานที่นี่เธอเคยหน้าตาขี้เหร่มาก่อนและไม่ว่าเธอจะไปทำงานที่ไหนหรือเป็นผู้ช่วยใครๆต่างก็นินทาไม่ชอบเธอเลยจนกระทั่งเธอเดินไปแอบได้ยินว่าถ้าโรงพยาบาลมีคลินิกที่ทาครีมปุ๊บหน้าสวยปั๊บก็ดีนะสิจะได้ไม่ต้องมาทนหน้าเหี่ยวหน้าย่นอยู่แบบนี้ เมื่อหมอวิมลได้ยินดังนั้นเธอก็คิดไอเดียได้ระหว่างที่เธอทำงานอยู่นั่นเธอก็ทดลองลองผิดลองถูกจนสำเร็จเธอจึงลาออกจากที่ทำงานแล้วมาเปิดคลินิกเถื่อนในที่แห่งนี้ หลังจากหมอวิมลได้เริ่มการเปิดน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเทราดใส่นักเรียนสาวคนนั้นแต่เธอก็ไม่ลืมที่จะเปิดเพลงกลบเสียงเด็กที่กรีดร้องออกมาหมอวิมลก็จะเทน้ำร้อนเป็นพักๆเพราะเธอต้องการไอของร่างกายเพื่อที่จะนำมาสกัดเป็นครีมเด็กสาวทรมานเป็นอย่างมากแต่ด้วยฤทธิ์ของยาที่เธอนั้นโดนฉีดเข้าไปยังไม่หายดีเธอจึงทำได้เพียงขยับใบหน้าเล็กน้อยราวกับว่าเธอนั้นเจ็บไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อหมอวิมลเทน้ำร้อนต่อไปร่างกายของหญิงสาวนั้นก็เริ่มไหม้ผิวก็เริ่มกลายเป็นสีดำและสภาพของเด็กนักเรียนคนนี้แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเธอนั้นเป็นใครเด็กสาวทนไม่ไหวเลยเสียชีวิตในทันทีด้วยร่างกายที่ดำและไหม้เกรียมและเธอก็ได้เตรียมถุงดำมาเพื่อใส่ศพเพื่อนำไปทิ้ง และเมื่อหมอวิมลเดินออกมาจากห้องสกัดยาเธอก็ได้นำครีมออกมาให้กับลูกค้าของเธอเธอนั้นออกแบบเหมือนกระปุกครีมทาหน้าทั่วไปแต่ที่ไม่ทั่วไปนั่นก็คือวิธีการผลิตและสารสกัดกระปุกครีมตัวนี้ราคาของมันอยู่ที่หลักแปดแต่คนที่มาที่นี่ทุกคนกลับมีเงินเป็นอย่างมากบางคนยอมจับเด็กมาเพื่อที่จะได้ส่วนลด 70% เมื่อเด็กๆที่นั่งอยู่ข้างนอกนั้นได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทุกคนก็กลัวเป็นอย่างมากและในขณะเดียวกันตัวของพวกเธอก็เริ่มที่จะขยับได้นิดหน่อยแต่พวกเขาก็ไม่แสดงอาการออกมาให้กับพยาบาลสาวนั้นรู้พวกเขานั้นเตรียมตัวที่จะหนีแต่ก็โดนคุณหมอเดินออกมาสั่งพยาบาลสาวในทันที
นี่ ไปฉีดยาพวกมันซะ อีกเดี๋ยวยาก็จะหมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวพวกมันจะหนีไป ได้ค่ะคุณหมอ
เมื่อพยาบาลสาวกำลังจะเดินไปหมอวิมลก็ได้พูดขึ้นมาอีกทีว่า
อ้อ อย่าลืมว่าต้องรักษาสินค้าของพวกเราไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นมันจะเสียคุณภาพ ห้ามทำร้ายใบหน้าพวกเขาเด็ดขาด เข้าใจแล้วค่ะ ไปไป รีบไปได้แล้ว ชักช้าอยู่ได้ วันนี้ก็อย่าลืมแวะเอาเงินเดือนของพวกเธอด้วยล่ะ เข้าใจไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะคะ
เมื่อหญิงสาวพยาบาลเดินออกมาเธอก็ได้เดินตรงไปหาคุณยายและคนขับรถในทันที และเธอก็ได้แจ้งข่าวกับพวกเขาว่า
นี่ ยาย วันนี้เงินเดือนออกแล้วนะคะ เสร็จงานให้ไปรับตังค์ด้วย
อ้าววันนี้เงินเดือนออกนี่โอ้ยยายก็ลืมซะสนิทเลย
อย่าลืมนะยาย ฉันไปฉีดยาให้กับเด็กๆก่อน
เออรีบไปเดี๋ยวคุณหมอเขาเปลี่ยนใจเราทุกคนจะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะ
โอเคยาย ฉันเป็นละ
และเมื่อพยาบาลสาวมาถึงเธอก็ต้องตกใจในสิ่งที่เธอนั้นเจอเมื่อเธอเดินมาเด็กๆกลุ่มนี้ก็ได้หายตัวไปแล้วเธอตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอนั้นลืมคำที่คุณหมอนั้นสั่งไว้ว่าให้ไปฉีดยาเด็กๆก่อนเพราะตอนนี้ยานั้นน่าจะหมดฤทธิ์ไปแล้วแต่ทว่าเมื่อเธอนั้นคิดได้เธอจึงรีบเดินมาหาคุณยายและคนขับรถ
นี่ยาย ยาย ยายพบพวกเด็กๆบ้างหรือเปล่า
เมื่อพยาบาลสาวคนนี้ได้ถามพวกเขา เขาทั้งสองก็สะดุ้งตกใจเป็นอย่างมาก
นั่นนี่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าพวกเด็กๆหนีไปได้
คุณยายเริ่มเหงื่อไหลออกมาทันทีอย่างเห็นได้ชัด ยายจึงได้พูดออกมาว่า นี่เรารีบไปหาเด็กๆพวกนั้นกันเถอะ ตอนนี้มันน่าจะยังหนีไปไม่ไกลเท่าไหร่ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันยาย ฉันกลัวว่าไอ้เด็กพวกนั้นมันจะหนีไปแจ้งความ เงินก็ไม่ได้ แถมโดนจับอีก ฉันไม่เอาด้วยหรอก คนขับรถได้พูดขึ้น พร้อมกับตัวเริ่มสั่นเล็กน้อย เพราะกลัวว่าตัวเองจะติดคุกไปด้วย เด็กนักเรียนสาวคนหนึ่งได้มาหลบที่มุมตึกที่มีของวางกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น เธอก็ได้นั่งลงหลบคนที่กำลังตามหาเธอ และคนที่เดินมานั้นนั่นก็คือคนขับรถนั่นเอง เธอพยายามหลบหนีสุดชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะคนขับรถนั้นได้เจอตัวเธอแล้ว ขณะที่เธอกำลังจะกรีดร้อง คนขับรถก็ได้ฉีดยาให้เธอ จากนั้นเธอก็ได้สลบไป และเมื่อเธอลืมตาได้สติ เธอก็พบว่าตัวเองนั้นได้นั่งอยู่รถเข็นของผู้ป่วยเป็นที่เรียบร้อย และคราวนี้เธอไม่มีทางรอดแน่ เพราะตัวยาที่เพิ่งฉีดเข้าไป มันกำลังทำงานอยู่ เธอได้แต่นั่งในรถเข็นและร้องไห้ เพราะความกลัวออกมา ขณะที่เธอกำลังร้องไห้ คุณหมอวิมลก็ได้เรียกตัวเด็กสาวคนนี้เข้าไปในห้องทันที เหลือเด็กสาวอีกหนึ่งคนที่กำลังหลบหนีอยู่ เธอก็โดนจับได้เหมือนกัน เพราะฤทธิ์ยาของเธอนั้นยังไม่หมดดี เธอนั้นโดนจับให้นั่งรถเข็นและรอคิว เพื่อที่จะเข้าห้องและรอคุณหมอสกัดเอาครีม และเมื่อคุณหมอสกัดเรียบร้อย เธอก็ได้นำยามาทาที่ใบหน้าของลูกค้าคนหนึ่ง เมื่อเธอทาเข้าไปแล้วปรากฏว่าลูกค้าของเธอก็ได้กรีดออกมา
โอ๊ยนี่หมอ มันคือยาอะไรกันแน่ ทำไมฉันปวดแสบปวดร้อนอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยฉันทนไม่ไหวแล้ว ช่วยฉันที
หมอวิมลได้แต่ยืนนิ่งๆ เธอไม่พูดไม่จาอะไรเลยสักคำ จนกระทั่งลูกค้าของเธอนั้นหายเจ็บปวดเป็นที่เรียบร้อย ผลลัพธ์ที่ออกมาจากคนที่หน้าแก่ๆ มีแต่ริ้วรอย ผิวใบหน้าที่เหี่ยวย่นก็กลับมาสวยใสเหมือนเดิม เหมือนกับตัวเองเป็นสาววัยรุ่นอีกครั้ง เมื่อทุกคนได้เห็นดังนั้น ก็พากันรีบหยิบครีมตัวเองไปทาที่ใบหน้า เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นสาว แต่คุณหมอก็ได้ลืมบอกไปว่ายาตัวนี้มีอายุเพียง10 ปีเท่านั้น ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม